ใส่เลย ใส่
อันนี้จากที่เฮาเอาข้าวไปคลุกกับแป้งเรียบร้อยแล้วครับ
ครับ
เฮาก็จะไปเอามาใส่ถังหมัก
ใส่ถังหมักเลย โอ้โห
ข้าวนี่เฮาน่าจะเป็น 10 โลได้ครับ
ข้าวกับน้ำตอนผ่าใส่ส่ำกันครับ ข้าว 10 โลกับน้ำ 10 ลิตรครับ มันสิได้กลมกล่อมพอดี แฮ่งใส่น้ำน้อยกว่า 10 ลิตร ยิ่งแต่หวานครับ หวานจ้วยเลยครับ
แล้วเฮาบ่มีน้ำที่เนี่ย
ถ้าบ่มีน้ำก็กินข้าวหมากเลยครับ
น้ำทันได้ซื้อเลย
เอาเบียร์มาใส่เลยครับ
อันเฮาบ่กินเบียร์ดีกว่าบ่ ไปทะเลาะที่เสาโซ่หยังซั่น
เทคนิคนี่เฮ็ดง่ายๆครับ แค่มีแป้งกับข้าวเก่า ข้าวราคาถูกครับ
ก็แปรรูปซะ
ครับ มันกินบ่ทันหรอก
อันขายบ่ได้ขายครับปีนี้
ครับ
ก็จะเฮ็ดสาโททั้งเบิดเลย จัก 40 โอ่งพุ้นละ
ข้าวกันมันราคาถูก เสียดายอย่าไปขายให้เจ๊กครับ เอามาเฮ็ดเหล้าโทโลด
ครับ
ขายแข่งกับเบียร์ผมเลย
ไปขอขึ้นกับกรมสรรพสามิตให้มันเรียบร้อยครับ เสียภาษีอากร ขวดละ 3 บาทครับ
ขวดละ 3 บาท
สแตมป์อากรถ้าผมจำบ่ผิดนะ สมัยก่อนผมเฮ็ดเหล้าขายอยู่
นี่ครับ เฮาใส่แล้วเฮาต้องกดให้แน่นๆครับ เอาเคลียร์ เคลียร์หมู่นี้ลงให้หมดเด้อครับ บ่ซั้นมันสิขึ้นราครับ กดลงไปครับ กดให้แน่นๆ
ขั้นตอนนี้ยังบ่ต้องใส่น้ำเลยบ่ครับ
ยังครับ เฮาไว้ให้ข้าวมันบูดก่อนครับ
ถ้าใส่ศัพท์วิทยาศาสตร์ก็คือ ให้ยีสต์มันเกาะโตก่อนครับ
ครับ ครับ
ให้ยีสต์มันเฮ็ดงานมันก่อน
เฮาต้องกดให้แน่นๆครับ กดลงไป ถ้าบ่แน่นมันฝ่อครับ ข้าวมันสิบ่หดโต
ไม่เหลืออะไรมั้ง
มันสิกลายเป็นบวมครับ
โอ้ สูตรแต่ละคนบ่คือกัน
ครับ
ผมใส่น้ำไปเลย
ใส่น้ำบ่ได้ครับ
เพื่อนไปด้วย
มันส้มครับ นี่ครับ ก่อนเฮาสิผ่าน้ำครับ เฮาเปิดเบิ่ง ข้าวสิแตกออกจากขอบนี่ครับ มันสิหดโตเข้าหากันครับ
ครับ
เฮาก็เอาน้ำใส่ได้เลยครับ เอาไว้ประมาณ 3 มื้อกินได้เลย หวานเจี๊ยบ ไว้โดนนี่ขมครับ
เฮ้ย มีตัว
เอาไว้โดนนี่ขม แอลกอฮอล์มันเพิ่มครับ ยิ่งหมักโดนยิ่งความหวานลดลงครับ
อันนี้ล้างได้ล้างมือจะไปนี่ เฮ็ดข้าวนะ
ก็บ่ทันล้างดีปานใดเลยครับ จับหำเหี่ยวมามัน
มันแซ่บปะโถแล้วทีนี้
นัวครับ มันสิออกเค็มหวานๆ ปลาแหลมๆ ครับ
ครับ
โอเค เฮาเฮ็ดแล้วเฮาค่อยล้างครับ มือครับ
อันมือเฮ็ดแล้วค่อยล้าง
ครับ
เพราะว่าถ้าตอนเฮ็ดอยู่นี่ล้างบ่ได้ เดี๋ยวจุลินทรีย์มันตาย <laughs> มันสิบ่เปรี้ยว โอ้ สูตรไทยนี่ผมเพิ่งเฮ็ดคือมื้อนี้แหละครับ อ้าว เดี๋ยวอีก 10 มื้อก็พ้อกันครับ แล้วตอนเปิดครับผม
ครับ
อรุณสวัสดิ์ครับผม 3 ทุ่มแล้วครับ นอนแล้ว สวัสดีครับ